เสียงบรรยายแนวธรรมะ ต่อไปนี้คือนิทานธรรมะไทยแนวลึกลับนิดๆ เกี่ยวกับพระสงฆ์กับผีป่า ที่สอดแทรกข้อคิดทางธรรม เรื่องเมตตากรุณา สติ ความไม่กลัวในสิ่งที่ไม่รู้ เป็นพลังแห่งธรรมที่ชนะความกลัวได้ สติและสมาธิทำให้เราไม่หวั่นไหวต่อสิ่งลึกลับ การให้อภัยและปล่อยวาง คือการปลดปล่อยตนและผู้อื่นจากทุกข์
เสียงบรรยายแนวธรรมะ นิทานธรรมะ พระกับผีป่า ตอนที่หนึ่ง ป่าที่ไม่มีใครกล้าเข้า ณ ชายแดนหมู่บ้านหนึ่งในภาคเหนือ มีป่าลึกชื่อว่า ดงพญามืด ชาวบ้านเล่าขานกันมาว่า ที่นั่นมีผีป่าดุร้าย คอยหลอกผู้คนที่ล้ำเขตเข้าไป ไม่มีใครกล้าเข้า แม้แต่พรานป่าผู้กล้าก็ยังหลีกเลี่ยง จนวันหนึ่ง พระธุดงค์รูปหนึ่ง นามว่าพระอาจารย์อิฐ เดินธุดงค์มาถึงหมู่บ้าน เมื่อได้ยินเรื่องราว ก็เพียงยิ้มบางๆ แล้วกล่าวว่า ผีป่าก็เป็นเพียงสัตว์ที่ยังเวียนว่ายอยู่ในทุกข์ เราจะเข้าไปโปรดเขาเถิด ตอนที่สอง ราตรีแห่งเสียงครวญ คืนนั้น พระอาจารย์อิฐตั้งกลดกลางป่าลึก เสียงลมพัดแผ่วๆ ผสมเสียงร้องหอนยาวจากที่ไกลๆ หมอกลอยขึ้นปกคลุม ราวต้นไม้ราวกับม่านแห่งความลี้ลับ ยามเที่ยงคืน เสียงกรีดร้องแหลมยาวดังลั่นป่า พร้อมเงาดำรูปร่างประหลาดโผล่พ้นพุ่มไม้ แต่พระอาจารย์เพียงนั่งหลับตา ภาวนาเมตตา สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเถิด ทันใดนั้น เสียงครวญนั้นค่อยๆแผ่วเบาลง ราวกับมีใครปลอบโยน ตอนที่สาม การพบกันของสองภพ รุ่งเช้า เงาร่างหญิงชราผมยาวรุงรัง ปรากฏต่อหน้าพระอาจารย์ เธอก้มกราบแทบเท้า หลวงพ่อ ข้าเคยอยู่ที่นี่ แต่ถูกฆ่าตายโดยไม่มีใครสวดส่ง จึงติดอยู่ในดงนี้ พระอาจารย์ยิ้มอ่อน แล้วกล่าวธรรมะสั้นๆว่า การจองเวรคือโซ่ตรวนแห่งภพชาติ หากเจ้าปล่อยวาง ย่อมได้พบแสงทางไป หญิงชราน้ำตาไหล พนมมือสาธุ แล้วจางหายไปราวหมอกเช้า ตอนที่สี่ แสงแห่งธรรมในดงมืด หลังจากนั้น พระอาจารย์อยู่ป่าต่ออีกเจ็ดวัน ไม่มีเสียงหลอก ไม่มีเงาผีใดปรากฏอีก แต่ยามค่ำเขามักเห็นแสงเรืองสีทองลอยเหนือพุ่มไม้ บางคนว่าเป็นดวงวิญญาณที่หลุดพ้นแล้ว เมื่อออกจากป่า พระอาจารย์กล่าวกับชาวบ้านว่า ผีไม่ได้น่ากลัวเท่ากับใจที่ไม่รู้จักเมตตา ถ้าเรามีเมตตา แม้ภูตผีป่าก็ยอมสงบ